รถคันนี้แอร์บ่เย็นนะครับเพิ่นไปเติมน้ำยามาแล้ว ได้มือเดียว เดี๋ยวมื้อนี้ สิมารื้อเบิ่งครับแต่อาการผมฮู้แล้วว่ามันรั่วเห็นแล้วครับ เดี๋ยวเราเบิ่งขั้นตอนครับคันนี้สิถอดตู้มาเช็คพร้อม เพราะว่า สงสัยตู้นะครับรถดีแม็ก นะครับรถดีแม็ก นี่ถอดตู้มาเช็ค ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับว่าเฮ็ดจังไดนะเดี๋ยวขั้นตอนการรื้อตู้นะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ วิธีการถอดเจนะครับ ตัวดีแม็กเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ มีน็อตอยู่ข้างใต้นะครับ ใต้สองตัว เอาเจออก เจออก ถอดถอดน็อตนะครับ งานแอร์สิแหละครับรื้อ ตื่นเช้ามา เข้าสู่แอร์ก็รื้อซุมื้อจั่งซี้ล่ะ ยังออกบ่ได้นะครับเนี่ยถอดทีก่อน อยู่ในนี่ น็อตสองตัว รุ่นนี้น็อตลายนะ ได้ถอดน็อต ซะก่อน แล้วใครแน่รุ่นนี้รื้อบ่หลายครับรุ่นนี้มันจะ ถอดง่ายอยู่ ถอดออกนะเขาจะออกได้ แต่รุ่นนี้ก็ถอดไม่ยากเลยหรอกถอดง่ายอยู่ ปุ๊บ ดึงมากเลยครับ มีกิบมีปลั๊กอยู่นี่ตัวนึงบอก ต่อไปจะถอดตู้นะครับ อ๋อเดี๋ยว ลืม รุ่นนี้เขาเปลี่ยนกล่องมายังนี่ ลืมกัน รุ่นนี้บ่มีกล่องนะครับ รุ่นนี้บ่มีกล่อง ยังสะอาดอยู่เลย โอ้ตู้นี่ใหม่อยู่ตัวนี้ ตู้หาก็เปลี่ยนมากครับแต่ว่าบ่ได้ใส่กล่องมานะครับเนี่ย อันนี้บ่ได้ใส่กล่องเดี๋ยวสิ ถอดตู้ก่อนเอามาเช็ดอีกทีนึง ถอดน็อตก่อนนะถอดน็อตข้างหน้าก่อนเด้อ ขั้นตอนต่อไปก็ถอดน็อตหน้าออกใช่ ถอดสายออก เพื่อจะเอาตู้ออกมาได้ครับจะเช็คตู้ก่อน ถอดจากค่ายให้เบิด จะเอาตู้ออกมาเช็คหัวคือนึงตู้กับไม่อยู่ครับท่านนี่แต่ว่า โอ้บ่สบายใจบ่ ถ้าบ่เช็คซะก่อนเดี๋ยวมันสิหัวข้างหน้านะครับมันต้องเฮ็ดให้มันละเอียด เบิด ลมออกก่อนอันนี้บ่ได้ปล่อยน้ำยาออกเบิดปานใด